ได้บ่
แต่จังได๋ได้ขุดอยู่นี่ หมดแดงยังว่าอยู่ตัวหนาน่ะมันเหยียบข้างมันเลยล่ะ
มือจกเบิ่งอ่ะ
เป็นบุญทำไมวะ ไปอยู่กับนางเอกลูก
ได้บ่น่ะเตี้ย
ไปพูดมา
สิพาเตี้ยย่างไปเบิ่งทางพุ่น
ถ้าพี่น้องสิพายางมาเบิ่ง ปาด ภาพบัดคุดแหม เอ้ามันมดแดงกัดแล้วบ่นี่ มันก็ออกแห้งแน่ติ มันบ่มันโหลมยังวะเอามือโจบเบิ่งละห้าว
บ่มันเป็นอีหยังนี่
บ่มีหยังดอกเฮาเรียนมนต์กรรมฐานมาพอแห้ง
ปลานี้มันนี่หัวอยู่
เป็นตาบ่ล่ะ ใส่เบิ่งในคุ พี่น้อง โอ้ยกล่องก็สั่นๆ อุ้ยล่มแหม พุ่นเขาก็กำลังเกี่ยวพี่น้อง แม่เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าว อุ้ยล่มแหม ล่ม เอาให้ได้เฮา ฮู้แรกแหกหมาน ฮู้แรก เลิกปานใดก็ห้ามเหี่
ผู้
<laughs> เอาใหม่บ่เปลือง
ไม่ใหญ่
แง่ก็บ่อันนี้คือเก่าหรอวะ เพราะมันเป็นน้ำ โอ้ได้ง่ายบ่เนาะ มันเลิกแหม
ขออย่ายอมแพ้
ถ้ามึงขุดได้นี่มึงได้ผัวเลยได้ปึง
เอามาให้ยัง
เอามาซื่อๆเอามามาประดับบารมี
เอามาเป็นภาระ
แม่ จ้าคนสวย อาจจะมีกบก็ได้เด้อมึง เล่งจะเล่งเล่งจะเล่งเล่งจะเล่งหมอแค้นจะเล่ง เป่าจะเป่าเป่าจะเป่า เป่าจะเป่าหมอแค้นจะเป่า เจ้าบ่เป่าเสียงข่อยบ่ดัง <laughs>
ไม่ใช่ดอก
ล่มเหลวแล้วล่ะกูว่า
มาเห็น เห็นงามมันอยู่นะ
มันแงะบ่
มัน
ลุ่นซอยกันพี่น้องเป็นจะได้บ่จะว่า แค่บ่ ลุ้นซอยกันพี่น้อง ว่าพรุ่งนี้จะได้ไหม กูต้องขังข้างได้เห็นบ่ เอาไม่เอา สุขแม่
อยากรู้สิเนาะ
กูว่าแค่ที่หิน แต่ว่ามันจะเป็นแนวที่สูงเลยมึงว่ากูว่า ลมเร็วลมเร็ว
เราเนี่ย
ลมเร็ว ไม่ใบไม่ใบ ไปไหมเฮ้าเอามากูถือให้ ไปมึงยังฮะรถทำยาวแล้ว พี่มานั่งพี่เปือง
อะไรมันมี
ไปยัง ไปพี่น้องไปลงไหน พวกนั้นมันไปใส่กัน ฮะ เอาหาเอาน้ำมัน ขางยังเสียว่า <laughs> พี่นาทีนะ บอกทางผมมันอัน มันลมโพดเขาไปเบิ่งเลยอีปืนไปเบิ่งจังว่าถามมันเบิ่งมันวัดมองนี้มันเสียนี่บ่ ที่หยังนี่โอ้ โอ้ย ทำแต่มายางเหรียญพี่น้อง บ่ได้ดอกกระปู <laughs> ได้น้อยเดียว ได้โตสองโต หน้าโคกมันบ่ค่อยมี เอ ดินมันเลิกแห้ง เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไป เบิ่งอยู่อัน หน้าตีนบ้าน อ่า ว่าสิมีบ่ ต้องมีล่ะหน้าตีนบ้านได้ทุกทุกปี เฮาหาได้ทุกปีสิมีฮอดจิโปม จิโปมกับกะปู ยัง ลบเอาอันนี้เมื่อไว้ก่อน ผู้ถังเมื่อไว้ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต่อต้นชาแนลนะครับ บ๊ายบาย
พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานเศร้าเซาเซาอย่าฟ้าวว่า เสียงพิณเสียงแคนยังดังอยู่จนจน มันสิเศร้าได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย แจ๋ว